พยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม 2566 ของชาวลัคนาราศี ธนู ในช่วงเดือนนี้นะครับ สภาวะทั่วๆไปของชาวลัคนาราศี ธนูในเรื่องต่างๆจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาฟังกัน สำหรับเรื่องของการเงินในเดือนนี้นะครับ เราก็จะมาดูที่ภพกดุมภะ ซึ่งมีดาวที่ส่งผลถึงเนี่ยก็คือดาวพฤหัสและราหูในภพปุตตะ ดาวมฤตยูในภพอริ ดาวเกตในภพมรณะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ เกี่ยวกับสภาวะการเงินเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร มีรายจ่ายที่ต้องใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นการผ่อนชำระหนี้สินที่เคยมีมา ก็ยังคงสามารถผ่อนได้ตามปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่ามีเรื่องดีที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการลงทุน หรือว่า ทำงานเพื่อหารายได้เสริม เป็นโอกาสหรือว่าจังหวะที่ดีนะครับ ที่จะลงมือ ปฏิบัติหรือว่าทำเพื่อให้เกิดผลตอบรับกลับมา ซึ่งถ้าหากใครลงมือทำในช่วงเดือนนี้นะครับ แล้วยังไม่พร้อมเนี่ยก็สามารถพูดคุยกับผู้ใหญ่หรือว่า หัวหน้าหรือว่า พ่อแม่พี่น้องที่มีอิทธิพลหรือว่ามีกำลังมากกว่าเนี่ยเขาพร้อมจะช่วยเหลือดูแลนะครับ แล้วก็ยังมีสิ่งที่ต้องเตือนให้ระวังก็คือ เรื่องของการเงินเนี่ย แม้ว่าจะมีรายจ่ายนะครับ เข้ามาจุกจิกยิบย่อยมากมายเนี่ย ก็อย่าเพิ่งวิตกกังวลนะครับ ไม่ได้ส่งผลร้ายแรงขนาดนั้น เพียงแต่ว่าการบริหารเงินเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้นนิดนึง โดยสรุปก็คือใครที่คิดหาเงินหาทองเพิ่มนะครับ ก็ลองคุยกับทางบ้านหรือญาติผู้ใหญ่อาจจะช่วยเหลือได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครลงมือทำเนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างมาก แล้วก็สภาวะการเงินทั่วๆไปนะครับ แม้จะมีรายจ่ายเข้ามากดดันบ้าง หรือว่าทำให้คิดมากกังวลบ้างเนี่ย จริงๆแล้วไม่ได้มีผลมากมายขนาดนั้นนะครับ ก็ขอให้ใช้จ่ายอย่างมีสติระมัดระวังเนาะไม่ต้องคิดมาก ต่อไปก็เป็นเรื่องของการงานนะครับ เรื่องของงานในภพกรรมะเนี่ย มีดาว มฤตยู จตุโกในภพอริ เพราะฉะนั้นถามว่างานจะมีปัญหาอะไรวุ่นวายไหมก็ตอบได้ว่าไม่มีนะครับ อาจจะมีแค่เรื่องราวที่ผ่านมาแล้ว หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในที่ทำงานที่ผ่านมาแล้วยังคง ติดอยู่ในความคิดนะครับ ว่าอยากจะแก้ไขอยากจะปรับปรุงเนี่ยก็ค่อยๆคิดค่อยๆแก้กันไปเนาะเพราะว่าปัญหาบางอย่างมันก็ แก้ไขให้จบภายในวันนั้นเดี๋ยวนั้นไม่ได้ก็ค่อยๆพยายามทำกันไปนะครับ สำหรับเรื่องของความรักนะครับ ความรักในภพปัตตนิเนี่ย ในภพปัตตนิไม่มีดาวสถิตอยู่ แต่ว่าจะมีดาวเสาร์นะครับ ตรีโกณในภพสหัชชะ ส่งผลให้เรื่องของความรักนะครับ ความสัมพันธ์เนี่ย อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์นัก อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการพูดจาพูดคุยหรือว่า มีเวลาพบเจอกันน้อย เพราะฉะนั้น เรื่องของความรักของชาวราศี ธนูเนี่ย ก็ต้องมีความเข้าใจกันให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ พูดคุยกันด้วยเหตุและผลนะครับ อย่าใช้อารมณ์ไม่เช่นนั้นนะครับ สภาวะความรักเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาได้ง่ายนะครับ ต่อไปก็คือเรื่องของโชคลาภนะครับ โชคลาภในภพลาภะเนี่ย มีดาวพฤหัสแล้วก็ราหูเล็งอยู่ แล้วก็ มีดาวเสาร์ตรีโกณอยู่ด้วยนะครับ ถ้าจะให้ พูดตรงๆก็คือโอกาสที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าได้อะไรมาฟรีๆเนี่ย ถือว่า ค่อนข้างจะลำบากนิดนึง แต่ถ้าหากใครนะครับ ที่เป็นคนที่ทำงาน ขยัน มีเหตุมีผลในการกระทำเพื่อให้ได้ทรัพย์สินมาเนี่ยก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่ดี แต่ถ้าใครคิดจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยยังไม่แนะนำนะครับ สำหรับเรื่องการพยากรณ์ดวงชะตาในสภาวะทั่วไปนะครับของชาวลัคนาราศี ธนูประจำเดือนสิงหาคม 2566 ก็จบแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ